วันนี้จะพามาดูชุดอะไหล่ อี ที หนึ่งร้อยสิบ อัพ หนึ่งห้าห้า นะคะ หรือร้อยชักเดิม อันนี้ลูกค้าจากพรหมพิราม พิษณุโลก สั่งครบชุดพร้อมประกอบค่ะ เราก็จะมาดูว่าวันนี้จะได้อะไรไปบ้างนะคะ หนึ่งก็จะได้แคมซิ่งเสือเพ่นเบอร์สองค่ะ แล้วก็ชุดอะไหล่นะคะ จะได้ปลอกลูกสูบแหวนนะคะ และลูกปืนนะคะ อันนี้หัวฉีดและลูกปั๊มของโรงกลึงช่างหนุ่ยนะคะ ชุดสปริง แล้วก็เพลาสมดุลนะคะ อันนี้ข้อเหวี่ยงหนึ่งห้าห้าพร้อมก้านนะคะ ตัวนี้ค่ะ และตัวนี้จะได้ฝานะคะ ฝานี่ทำเป็นวาล์วโตทองคำนะคะ อันนี้จะเก็บรูด้วยนะคะ เป็นรูไอดีไอเสียให้กับลูกค้า พร้อมขัดเงาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป๊บหัวฉีด อันนี้ก็จะเป็นครบชุดเลยค่ะ ที่ลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็จะมีก้านปู แหวน แล้วก็น็อตนะคะ พร้อมครบชุดของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ หรือว่าเฟซนายหนุ่ย ชื่อเพจโรงกลึงช่างหนุ่ยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจสามารถทักได้มาตลอดนะคะ ทางเราพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ